สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kanya Gamer นะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Project Hospital ใน อี พี ที่ ยี่สิบ กันแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้สร้างเป็นอ่าแผนกอะไรนะ แผนกปฏิบัติการทางการแพทย์เนาะ ตรงนี้บริเวณตรงนี้ใหม่ แล้วเราก็จะมาย้ายนะคะ ย้ายแผนกเอ็กซเรย์นะคะ จากชั้นล่างไปบริเวณตรงนี้เนาะ เราได้แอบสร้างเวลานิดนึงนะคะ ตอนนี้คือตอนเปลี่ยนกะนะ พนักงานเราเยอะมาก สองร้อยหกสิบเอ็ด คน เยอะมากๆ เยอะกว่าคนไข้แล้วตอนนี้ เดี๋ยวจะย้ายจากตรงนี้นะคะไปเนาะ เราว่าเราจะทำอะไรต่อดีนะ เดี๋ยวถ้าทำอันนี้เสร็จเราจะทำอะไรต่อดี หูทำไมแบบเลอะจังเลยอะเธอ เดี๋ยวข้างบนมันเหมือนมีอะไรเลอะๆอยู่ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ใช่ไหม เป็นแผนกอะไรอะ ใช่แผนก โอเค ศัลยกรรมเนาะ เอาเป็นทางเดินให้เขาเข้าไปอีก อ่ะ โอเค ทางเดินน่ะ นางอาจไม่ ไม่พอ ไม่ไปถึงแบบเนี้ย นางก็เลยไม่ ไม่ทำความสะอาดให้เนาะ โอเค มาเรามาย้ายกันเถอะ ก็คือแอบไป สร้างแบบเคล้าโครงมานิดนึงเนาะ ให้รวดเร็วทันใจ ย้ายแบบนี้ถึงจะไม่เปลืองตังค์เท่าไหร่ จริงนะเธอ แบบเอาของแบบที่เหลือๆ <laughs> จากห้องที่แล้วเออมาสร้างใหม่อ่ะ ถึงจะไม่เปลืองตังค์เนาะ ตอนนี้เงินเราก็มีอยู่ห้าแสนนะคะ คือแอบไปเล่นมาแล้วก็สำเร็จ quest เนาะ สำเร็จ quest ที่รักษาผู้ป่วย รักษาผู้ป่วย สิบ สิบครั้งใช่ไหมเหตุการณ์อ่ะ เออ quest เหตุการณ์สิบครั้งเนาะ เดี๋ยวจะต้องย้ายพนักงาน อะไรอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ งั้นไม่ทำห้องแยกดีไหมเนี่ย งั้นไม่ทำห้องแยกแล้วกันเนาะ โอเค เนื้อที่มีจำกัดจ้ะ เอ่อ โต๊ะ จัตุรัส แล้วก็เป็น โอเค ที่ดู เก้าอี้ไป ที่จริงอ่ะมันจะมีห้องเอ็กซเรย์อยู่ชั้นบนด้วยใช่ไหมเดี๋ยวจะย้ายไปใกล้ๆกับอ่าแผนกฉุกเฉินเนาะเพราะว่าเขา เขาต้องเดินจากแผนกฉุกเฉินไปอีกทางหนึ่งของโรงพยาบาลนะคือมันไกลมากเธอ ก็จะแบบเอ็กซเรย์เสร็จอะไรแบบนี้ก็จะเดินกลับไปกลับมาโอ้ยาก เดินนานเดี๋ยวเราจะย้ายไปอีกทางหนึ่งเนาะ พี ซี คอมพิวเตอร์ไปแล้วก็ ขาดเป็น จดหมายไหมอ่ะ จดหมายจดหมายไหม โอเคยา อ่ะเครื่องบังคับไป แล้วก็กระจกสักนิดหนึ่ง มีเครื่องบังคับไม่มีกระจกก็ยังไงอยู่นะ บังคับอยู่นอกห้องแล้วก็กระจกไม่มีอะไรแบบนี้อ่ะ เออ โอเคที่นั่ง ที่นั่งเป็นแบบนี้แหละ สร้างไกลเกินมองไม่เห็น อ่ะ อ่ะเอาบัตรคิวให้เขาด้วยสักนิดนึงมาจับบัตรคิว เดี๋ยวรัดคิวกัน โอเคเนาะ โอเคงั้นมาย้ายย้ายพวกหมอพวกแพทย์ดีกว่า อยู่ตรงไหนอะ อ๋อมีห้องนี้ด้วยเหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ดูผิดที่ตรงนี้เนี่ย โอเคย้ายเข้าไป อืมบุคลากร ไหนใครไม่มีที่ทำงานฮะ โอเคสองคนละอ่าสองคนข้างล่างไม่มี อันนี้เป็นพนักงานทำความสะอาดดิ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเร่งสปีดก่อน ถึงจะได้รู้ว่ามีคนทำงานไม่มีคนทำงานโอเคพนักงานไม่มีที่ทำงาน คนนี้ โอเค ขาดใครอะ เอ้า ทำไมอันนี้ได้ชีวะทางเคมีอะ หรือแบบได้ทั้งสองแผนกอะไรแบบเนี้ย หนึ่งนะคนข้างล่าง ห้องข้างล่างก็ไม่มีแล้วนี่ งงงกับการย้ายอยู่เนี่ย อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้เป็นโอเค ยังอยู่ อันนี้ก็ยังอยู่นะ อันนี้เป็นห้องอะไรอะ ข้างบนน่ะ เอาแล้วข้างบนเป็นห้องทำความสะอาดของอะไรอะตรงเนี้ย ไม่รู้ดิไม่ จำไม่ได้ โอเค เดี๋ยวไปดู ว่าเขามีแพทย์กับหมอมายัง ที่ยังไม่ได้ทำงานนะเนาะพูดพูดงงมากเลยตอนเนี้ย เอ่อก็สองคนอันนี้ไม่ใช่ไม่ได้ทำความสะอาดสองคนเนาะ อ้าวก็แค่สองคน เอ๊ะ ยังไงยังไง อ่ะงั้นจ้างต่อเลยแล้วกัน จ้างมันไม่เป็นไรจ้างใหม่เลย ฉันงงอยู่เนี่ยว่าหายไปไหนอีกสองคน เพราะว่ามันจะเหลือห้องนี้ไงกับอีกห้องหนึ่งข้างบนเนี่ย แล้วแพทย์ฉันหาย ก็ไม่ได้ไล่ออกนะ โอเค นี่เหรอ ใช่ไหม เออน่าจะใช่แล้วแหละ เดี๋ยวฉันไล่พวกเธอออก เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวไล่สองคนนี้ออกก่อน เอาไว้เธอก็ไม่ได้ทำงานนะนะ ไม่มีที่ทำงานให้ เอ๊ะ ฉันงงงแป๊บหนึ่งนะ มันก็ขึ้นว่าไม่มีอ่าตรงทำงานแล้วนี่ เอ้า เออ จริงว่ะ งง มันขึ้นว่าไม่มีที่ทำงานหลักอะตอนเนี้ย ฉันก็เลยงงไง นี่ก็ขึ้นละ อ่ะไล่นางออกก่อน นางอยู่นี่ใช่ไหม โอเค ไล่นางออกก็เอาเป็นตอนกลางคืน เอาคนใหม่มา กลางคืน โอเค งั้นเดี๋ยวลบทิ้งเนาะตรงนี้ ช่างมันช่างมัน เราพอมีเงินจ้างอยู่ ลบทิ้งจ้ะ โอเค จะปรับเปลี่ยนตรงนี้เป็นอะไรดีนะ คิดอยู่ บอกว่าจะทำเป็นห้องตรวจใช่ไหม ยาวๆมาเลย ก็ดีนะ ย้ายตรงนี้ดีไหมเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย ที่ทำความสะอาดเนี่ย อืม ปล่อยไว้โล่งๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยว ถ้ามีอะไรก็ ถ้าอยากให้สร้างอะไรตรงนี้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะสร้างให้เนาะ เราจะไปสร้างที่อื่นก่อนขั้นแรกเนี่ย ตอนเนี้ย ยังมีที่ต้องปรับอีกเยอะเลย เดี๋ยวก็จะปรับเป็นบริเวณตรงนี้เนาะ เป็นชั้นบน ให้เขามาเอ็กซเรย์อยู่ชั้นบน มันถึงแบบรวดเร็วเนาะ เดี๋ยวจะทำทางทะลุไปดีกว่า ดีไหม ทะลุเข้าไปทางนี้ แล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปตรงนี้ ก็ดีอยู่นะ แต่ถ้าทำห้องเอ็กซเรย์ตรงนี้เลย มันก็น่าจะได้ไหมอ่ะ มันถึงรวดเร็วเนาะ ใช่ไหม เออ ทำห้องเอ็กซเรย์ตรงนี้เลยก็แล้วกัน ลบห้องออกสักห้องนึง ลบห้องฉุกเฉินออกสักห้องนึง เพราะห้องฉุกเฉินเราพออยู่แล้วอะ ใช่ใช่ความคิดดี เดี๋ยวห้องเอ็กซเรย์อยู่ในโรงพยาบาลเนาะ เล็กไปเหรอ แค่นี้น่าจะพอละ โอเค เอ็กซเรย์ เอ่อ เธอต้องเจอรังสี X นิดนึงนะจ๊ะ แบบเนื้อที่เราจำกัดเนาะ อ่ะ วางไป ใกล้เกินไปไหมอะโอเค โอเคแล้วแหละ เดี๋ยวย้ายย้ายแพทย์จากชั้นบนตรงไหนนะ ที่ฉันสร้างไว้อะมันไกลเกินนะเธอ เอ็กซเรย์ไกลมาก ฉันสร้างไว้ไหนนะห้องเอ็กซเรย์ ชั้นสี่หนุนใช่ไหม เนี่ย ไกลมาก เอาจริง ย้ายเข้าไป เอาห้องนั้นวางไว้แบบนั้นแหละ เผื่อห้องไม่พอเนาะในอนาคต โอเค มีเอ็กซเรย์ใกล้ๆแบบนี้เลย พอเป็นอะไรมาก็เอ็กซเรย์เลยจ้ะ เฮ้ย เหลืออีกสองคน เหลืออีกคนนึง เอ่อ กระดูกเหรอ อีกชั่วโมงหนึ่งทันไหมเนี่ย quest เนี่ย เข้าเหลือผ่าตัดกระดูก ทันไหมเนี่ย อีกชั่วโมงเดียวเอง รีบๆให้ฉันหน่อยจ้ะ ตอนนี้ให้ยาอยู่เนาะ ให้ผ้าเป็นแผลอยู่ โอ้ ไม่ทันแน่ ไม่ทันแล้วแหละ เหลือคนเดียวเอง ไม่เป็นไร รอ quest หน้า โห เฮ้ย quest ล้มเหลวแล้วผ่าตัดให้เลยอ่ะ อุ๊ย ล็อกเปล่าเนี่ย เกินไปไหมอ่ะ ล็อกเปล่า quest ล้มเหลวเสร็จปุ๊บอะผ่าตัดให้เลยอ่ะ เกินไป โอเค เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะมาเอ็กซเรย์ห้องนี้ให้ไหม เนาะ เพราะใกล้สุดแล้ว เอ่อ เอ็กซเรย์แค่คนนอนโรงพยาบาล โอเค เดี๋ยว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 ทำอันนี้ให้เขาด้วย ห้องนั่งพักเนาะ เดี๋ยวเขาเดินไกล เราเป็นห่วงแพทย์ของเรา เดี๋ยวเราจะแบบช่วยเขาให้นั่งแบบใกล้ๆ มีที่นั่งใกล้ๆเนาะ อันนี้ห้องพยาบาล ห้องรวมพยาบาล เดี๋ยวปรับใหม่ให้เขานิดนึง เอาใครมาทิ้งอันนี้ไว้เนี่ย แม่บ้านอยู่ไหน แม่บ้านมาทิ้งแบบนี้ไม่ได้นะ โห แม่บ้านเกินไปไหมอ่ะ เออ เปลี่ยนที่นั่งให้เขาสักนิดนึง โอเค แม่บ้านกวนฉันละ เออ ห้องพักพนักงานเนาะ โห สี่ห้องแล้วเหรอ เยอะเกินไปไหม เอ็กซเรย์เนี่ย โห เยอะอยู่นะ เอาจริงละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรอแม่บ้านเดินมา แม่บ้านเกินไปไหมอ่ะ เอออยากได้เป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมจัตุรัส หาก่อนแป๊บหนึ่ง ไม่ถึงแบบเป็นนั่งโต๊ะเดียวเนาะ อ่า โอเค นี่ไง โอเค แล้วก็คอม โอเค มา ย้ายเขาต่อ ย้ายไป มอบหมายตำแหน่งงานใหม่ ที่จริงเอาเป็นห้องคนเดียวก็ได้นะห้องเล็กๆอะขายของทิ้งจ้ะ โอเค เดี๋ยวทำ ทำอันนี้ด้วย พื้น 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 พื้นให้เขาอ่ะ อะ เป็นไรอ่ะ เขาเป็นไร เขาบอกว่าเขาเป็นไร ไม่สามารถเข้าถึงได้เหรอ อ๋อ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวทำให้ใหม่ ต้องลบทิ้งก่อน พักพนักงาน โอเค เอ่อ เป็นห้องรวมพยาบาลเนาะ เฮ้ย ไม่ใช่รวมห้องรวมพยาบาล ห้องรวมแพทย์ โอเค เดี๋ยวพนักงานมีที่ทำงานไหมจ๊ะ คนนี้ กลางคืน อีกคนนึงล่ะ โอเค ไม่สามารถเข้าถึงได้ โซฟาไป โอเค โต๊ะ กาแฟ แล้วก็ เอ่อ โต๊ะใหญ่ โต๊ะใหญ่ นี่วิทยุ ทีวี แล้วก็อ่างล้างมือเนาะ เอ้ย ลืม ลืมโต๊ะกินข้าวให้เขา ที่จริงต้องมีโต๊ะกินข้าวด้วยนะเนี่ย ลบตรงนี้ทิ้ง สองอันก็พอแล้วมั้ง โอเค คอฟฟี่ น่าจะโอแล้วแหละ โอเค เขาก็ไม่เอ็กซเรย์ใกล้ๆเนาะ ไม่ไกลเลยจ้ะ โอเค เรามีเงินอยู่ห้าแสนสองเราจะทำอะไรต่อดีอะเธอ เงินเราคือเยอะมากๆ แบบ เยอะอะ ตอนนี้เงินเยอะมาก โอเค เร่ง speed คูณสามไปแล้วกันเผื่อได้มีอะไรทำเนาะ ว่าจะมาจัดแบบที่ให้เป็นเป็นที่เป็นทาง แต่ว่ามันก็คงจัดยากอยู่อะตอนเนี้ย เนาะ เอองั้นไปทำห้องผ่าตัดเพิ่มดีไหม ห้องผ่าตัดตรงนี้เนาะ เอาเพิ่มดีกว่า เพราะว่าน่าจะไม่พอ พอแต่ว่าน่าจะแบบไม่ทันประมาณนี้ อ๋อ อันนี้เป็น ใกล้ๆกันเลยนะคะตรงนี้ กับตรงนี้เนาะ โอเค นึกว่าอยู่ชั้นต่อไปไง อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับคนนอนโรงพยาบาลถึงจะได้มา ห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ได้เนาะตรงนี้เนาะ อันนี้จะเป็นคนไข้ในคลินิกเท่านั้นเนาะ ก็จะแยกโซนกันไป ห้องผ่าตัดฉันจะเอาไว้ตรงไหนดีอะ ก็ไม่ค่อยมีคนมานอนแล้วนะ เอาจริงก็ห้องเดียวก็พอละไหมอะ แต่ว่าถ้าผ่าตัดขาผ่าตัดอะไรก็แผนกกระดูกมีสองห้องใช่ไหมเธอ แต่ว่าในอนาคตเราก็ต้องทำสองห้องอยู่แล้วอะ โอเค เคสสำเร็จแล้ว quest สำเร็จ เรียบร้อยจ้ะ งั้นเราก็มาทำเป็นสองห้องเลยดีกว่า ศัลยกรรมใช่ไหม เอาไว้ตรงไหนดีบริเวณตรงนี้เหรอ ไกลไปไหมอ่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นห้องพักพนักงาน โอเค แพทย์หมอก็อยู่ตรงนี้เนาะ งั้นเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันไม่เป็นไรหรอกเนาะ โอเค ให้ห้องเขาเชื่อมต่อกันบ้าง ห้องผ่าตัดเอาไว้ตรง ตื่นเข้ามาปุ๊บ ตรงนี้ปั๊บ โอเค ตรงนี้ดีกว่า น่าจะพออยู่แล้วมั้ง เออ พออยู่ พออยู่ อ๋อ เครื่องมือผ่าตัดไป เครื่องกระตุกหัวใจ อ่ะ ยา ที่นั่ง เครื่อง กระตุ้นไฟฟ้า ตู้อบผ้า แล้วก็อ่างล้างมือสามอันเนาะ ตู้อบผ้าเอาไว้ตรงไหนดีอะ งั้นงั้นงั้น อันนี้ออก มันจะมีชั้นบนอยู่นี่ เออ ใช่ใช่ นี่ โอเค อันนี้ทางเข้าเนาะ โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว โห ห้องใหญ่มากเลย ห้องผ่าตัดห้องนี้ เออ ต้องแบบนี้สิ ใหญ่ๆเลย เลิศ เป็นห้องผ่าตัดที่ใหญ่มาก อันนี้เปลเนาะ เฮ้ย ไม่เอาก็ได้ พื้น โอเค เรียบร้อยห้องผ่าตัดเรามีสองห้องละ อ๋อ จะมีแผนกอะไรนะ ที่เรามีอีกห้องหนึ่ง หัวใจเราน่าจะมีห้องหนึ่งไหมอะเธอ หัวใจอยู่ตรงไหนน่ะ ชั้นไหน อ๋อ ชั้นนี้นี่เอง มีแต่ศัลยกรรมที่มีหนึ่งห้อง แล้วก็ประสาทที่มีหนึ่งห้อง จำได้ว่าประสาทเป็นประสาทมีหนึ่งห้อง อ่ะ เป็นประสาท แผนกเป็นประสาทจ้ะ แผนกเป็นประสาทอยู่ตรงไหน โอ้ ตรงนี้ มีห้องผ่าตัดอยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าเราจะทำก็สามารถทำตรงนี้ได้เนาะ อีกห้องหนึ่ง โอเค แต่ว่า มันไม่ค่อยมีผู้ป่วยใช่ไหมอ่ะ โอเค ประสาทไม่ค่อยมีผู้ป่วยดังนั้นก็ไม่ต้องก็ได้อ่ะ แค่นี้ไปก่อนเนาะ เรามีผู้ป่วยเยอะกว่านี้ก่อน ตอนนี้เราเล่นมาได้ แปดสิบสาม วันในเกมแล้วเนาะ ก็คือนานอยู่นะ นานมากเลยแหละ เอาจริง ไม่มีผู้ป่วยตาย quest ฉัน ฉันจะทำได้ไหมเนี่ย พอถึงห้า พอถึงสี่วันจะห้าวันทีไร ผู้ป่วยตายทุกที เดี๋ยว อี พี หน้าน่าจะมาทำ quest นี้ให้สำเร็จไหมอะ เราเหลืออีกตั้งหลาย quest มากเลยนะ หกทับสิบเอ็ด อยู่เลยอะ ใน อี พี หน้าน่าจะมาทำเป็น รักษาเองเนาะ รักษาผู้ป่วยเอง ไม่ต้องอัตโนมัติเนาะ ก็คือ สี่สิบ คน ก็คือคงนานอยู่อะเอาจริง เดี๋ยวทำ quest ต่อ เหตุการณ์อุบัติเหตุมาเลยจ้ะ เป็นไงล่ะ ห้องเอ็กซเรย์อยู่ใกล้ไหมจ๊ะ เพื่อความรวดเร็วนะจ๊ะ มีคนมาไหมห้องเอ็กซเรย์ห้องนี้อ่ะ อ่ะไม่มีไม่เป็นไร เดี๋ยวก็มาเองนะจ๊ะ ตรงนี้อยากให้เราทำเป็นโซนอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เนาะ อยากเป็นโซนนั่งเล่นเหรอ หรือว่าเป็นโซนนั่งพักผ่อน โซนจิบชา โอเคเนาะ เดี๋ยว อี พี นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ อี พี หน้าจะมีอะไรเพิ่มเติม อย่าลืมติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Kanya Gamer เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ